วันนี้ทางช่อง Drive X พาทุกคนมาพบกับรถแทรกเตอร์ที่เกษตรกรจำนวนมากกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด นั่นคือ Kubota MU5501 รุ่นปี 2026 รถแทรกเตอร์อเนกประสงค์ที่ถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์งานเกษตรยุคใหม่อย่างแท้จริง ตั้งแต่งานในไร่นาขนาดเล็กไปจนถึงฟาร์มเชิงพาณิชย์ขนาดกลาง ด้วยพละกำลังความทนทานและเทคโนโลยีที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวทำให้ MU5501 กลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจที่สุดของ Kubota ในปีนี้ ทันทีที่มองเห็น Kubota MU5501 ปี 2026 สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่ง ทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ของ Kubota ตัวรถมาในโทนสีส้มสดตาแบบดั้งเดิม แต่เพิ่มความเงางามและรายละเอียดของเส้นสายที่ดูคมชัดมากขึ้น โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานหนักในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินโคลนฝุ่นหรือการทำงานกลางแดดแรงๆของเมืองไทยและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น พร้อมช่องลมที่จัดวางอย่างเหมาะสม ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่องยาวนาน หัวใจหลักของ Kubota MU5501 คือเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ให้กำลังที่เหมาะสมกับงานเกษตรหลากหลายรูปแบบ เครื่องยนต์ให้แรงบิดดีตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้การไถพรวนการลากจูงและการใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆทำได้อย่างราบรื่น แม้ต้องทำงานในพื้นที่ดินแข็งหรือพื้นที่ลาดชัน เครื่องยนต์ยังประหยัดน้ำมันตามมาตรฐานของ Kubota ทำให้เกษตรกรลดต้นทุนการใช้งานในระยะยาวได้อย่างชัดเจน ระบบส่งกำลังของ MU 5501 ปี 2026 ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น เกียร์มีอัตราทดที่เหมาะสมช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกความเร็วได้ตรงกับลักษณะงาน ไม่ว่าจะเป็นงานไถงานหว่านงานพ่นยาหรืองานขนส่งภายในฟาร์มการเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างนุ่มนวล ลดอาการกระชากเพิ่มความสบายในการขับขี่โดยเฉพาะเมื่อต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Kubota MU5501 คือระบบไฮดรอลิกที่ทรงพลังและแม่นยำ ระบบยกอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังสามารถรองรับน้ำหนักได้ดี ทำให้การใช้งานกับผานไถเครื่องพรวนเครื่องตัดหญ้าหรืออุปกรณ์การเกษตรอื่นๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพการควบคุมระดับความสูงและแรงยกทำได้ง่าย ช่วยให้ผู้ใช้งานปรับการทำงานให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่จริง ลดความเสียหายของพืชผลและดิน ในด้านความสะดวกสบาย Kubota MU5501 รุ่นปี 2026 ให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่มากขึ้น ห้องคนขับถูกออกแบบให้มีพื้นที่กว้าง นั่งสบายมองเห็นรอบทิศทางได้ชัดเจนเบาะนั่งสามารถปรับระดับได้ตามสรีระ ช่วยลดอาการเมื่อยล้าเมื่อทำงานเป็นเวลานาน พวงมาลัย Power ช่วยให้การควบคุมรถง่ายขึ้น แม้ในพื้นที่คับแคบหรือขณะเลี้ยวกลับหัวแปลง แผงควบคุมและหน้าปัดแสดงผลถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ อ่านค่าได้ง่ายผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลสำคัญ เช่นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันอุณหภูมิและสถานะการทำงานของระบบต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วทำให้การทำงานมีความปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างและล้อของ Kubota MU5501 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพพื้นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวที่มีโคลนลึก หรือไร่ที่มีพื้นดินแข็งและขรุขระ ยางล้อมีดอกยางที่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะ ลดการลื่นไถลทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ MU5501 ได้รับความนิยมคือความอเนกประสงค์ในการใช้งาน รถรุ่นนี้สามารถทำงานได้หลากหลายตั้งแต่งานไถนา พรวนดินหว่านเมล็ดพ่นปุ๋ยตัดหญ้าไปจนถึงงานขนส่งผลผลิตทางการเกษตร เรียกได้ว่าคันเดียวจบตอบโจทย์เกษตรกรที่ต้องการลดจำนวนเครื่องจักรในฟาร์ม แต่ยังคงประสิทธิภาพการทำงานในระดับสูง ในเรื่องของความทนทาน Kubota เป็นแบรนด์ที่เกษตรกรให้ความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน MU 5501 ปี 2026 ก็เช่นกันโครงสร้างตัวรถชิ้นส่วนหลักและเครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้ใช้งานหนักได้ต่อเนื่อง ดูแลรักษาง่ายอะไหล่หาไม่ยาก และมีศูนย์บริการรองรับอย่างครอบคลุมทำให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่ารถจะพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เมื่อพูดถึงต้นทุนการเป็นเจ้าของ Kubota MU5501 ถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่าด้วยความประหยัดน้ำมันค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูง และอายุการใช้งานที่ยาวนานทำให้รถรุ่นนี้เหมาะทั้งสำหรับเกษตรกรรายย่อยและผู้ประกอบการด้านการเกษตรที่ต้องการลงทุนในระยะยาว สำหรับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งเรื่องแรงงาน ต้นทุนและเวลา Kubota MU 5501 ปี 2026 ถือเป็นผู้ช่วยที่สำคัญช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานลดระยะเวลาในการทำไร่นา และช่วยให้การจัดการฟาร์มเป็นเรื่องง่ายขึ้น จากการใช้งานจริงในภาคสนามรถแทรกเตอร์รุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความเสถียร ความแข็งแรงและความคล่องตัวไม่ว่าจะทำงานในพื้นที่จำกัดหรือพื้นที่กว้าง ก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจเสียงเครื่องยนต์ไม่ดังจนเกินไป ลดความเครียดของผู้ขับขี่และยังเป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมมากขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่ครบเครื่อง ใช้งานได้หลากหลายทนทานคุ้มค่า และเชื่อถือได้ Kubota MU5501 รุ่นปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือเหตุผลที่ทีมงาน Drive X อยากแนะนำให้คุณได้รู้จักและพิจารณารถรุ่นนี้อย่างจริงจัง สุดท้ายนี้หากคุณชอบเนื้อหาแนวรีวิวรถแทรกเตอร์ เครื่องจักรกลการเกษตรและยานยนต์สายลุยอย่าลืมกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตเราจะยังคงนำเสนอข้อมูลที่ละเอียด เข้าใจง่ายและเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในวอ